วันนี้เอาคันบ่ถือกเลขแต้วเนี่ยเอาไม่หอมถึงทีไปหอมถึงทีไปก็ว่าว่าความฝันเพิ่มเติมเนาะ
อืม อืม ครับ
ก็ที่ว่า ก็ฝันว่าไอ้อิหยังก็เลขออก
เอาลง
ฝันว่าเลขออกเลยอันนี้
ฝันว่าเลขออกออกจากกองสลากเข้าไปฟังกองสลากแบบโดยตรงเลยนี่แหละ
ครับ
จ้ะฝันว่าเลขออกหนึ่งเดี๋ยวสิเขียนให้เลยเนาะสรุปง่ายๆ
เขียนให้เลยครับ
เอฟ ซีสิไปหาซื้อเลขว่าไดเพิ่นสิอ่านเพิ่นโทรมาจมอยู่
ชัดๆเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับเจ๊แต้ว
สวัสดีเอฟซี ทุกท่านนะคะ
สวัสดีเอฟ ซี ทุกคนนะครับ
โค้งสุดท้าย
จ้า จ้าของสุดท้ายแล้วเนาะของแต้วเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
มาย่ำในเจ้ากับงามมือเก่าเนาะน้องแต้ว
จ้าคนผู้งามนั่นล่ะอดได้หอมเลย เอฟ ซี ก็ได้
นั่น
อดหอม
อืม
เอาสิซะไปถือเลขวันนี้ก็มาหอมซะไป
เอา
นั่น
นะ
เอาเอาแบบบ่ถือไปจังหอมไป
เอา เว้า เว้าความฝันเนาะความฝันความไอ้ความเก่าคลิปเก่าเนาะ
ความฝันคลิปเก่ากับ ที่แต้วว่าแล้วแต้วฝันเห็นหลวงปู่คูณ
ครับ
ฝันเห็นหลวงปู่คูณนั่นล่ะฝันว่าได้ไปกราบไหว้เพิ่น
ครับ
ก็ที่ว่าเพิ่นบอกว่า เลขเก้าสองน่ะมันออกไปแล้วเหลือแต่สองเก้าเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ จ้าแต้วก็ ตีไปให้แล้วว่าแปดสองเก้าสามโตเนาะ
ครับ
ตีไปให้แล้ว ก็หลังจากนั้นมันก็ฝันดีอยู่เด้อค่ะฝันดีฝันดีมาเรื่อยๆอยู่ จ้า แต่มื้อนี้ก็เป็นมื้อสรุปก็สิสรุปที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นถามว่ายามใดยังสิได้เลข จ้ามาติก็มื้อนี้ก็สิสรุปให้เนาะเป็นตัวเลข
สรุปโค้งสุดท้ายเมื่อสุดท้าย
จ้าโค้งสุดท้ายนะคะแล้ว
มีฝันมีฝันเพิ่มเติมบ่ครับมีฝันเพิ่มบ่
มันก็บ่ได้ว่าฝันแบบ ให้ว่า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 ความฝันเพิ่มเติมเนาะ
อืม ครับ
ก็ที่ว่าก็ฝันว่าไอ้อิหยังก็เลขออก
เอาลง
ฝันว่าเลขออกอ่าเฮาเฮาก็บ่ได้คิดว่ามันมันบอกไปหลายก็สิหลายแต่ก็บ่เป็นหยังดอกอันนี้คือบอกสู่ เอฟ ซี ฟัง
อ่าว่าให้เพิ่นฟังหน่อย
อ่าผู้ใดคัน มักก็ก็ซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ครับ
แต่ฝันว่าเลขออกนั้นหนึ่งสอง ต่อจากที่ว่าอ่าหลวงปู่คูณเนาะหนึ่งสองนี่ชาติแห้งข้างบนน่ะ สองสองเจ็ดห้า
อืม
ฝันว่าเลขออกเลยอันนี้
ฝันว่าเลขออกออกจากกองสลากเข้าไปฟังกองสลากแบบโดยตรงเลยนี่แหละ
ครับ
จ้ะฝันว่าเลขออกหนึ่งสองแล้วก็ อ่าสองเจ็ดห้า
หนึ่งสองกับสองเจ็ดห้า
จ้ะ แม่นจ้ะเอาเดี๋ยวสิเขียนให้เลยเนาะสรุปง่ายๆ
เขียนให้เลยครับ
เอฟ ซีสิไปหาซื้อเลขว่าไดเพิ่นสิอ่านเพิ่นโทรมาจมอยู่
ชัดๆเลย
อืม
ยามใดสิได้เลขเลขสิอ่านพะนะ
บัดไดสิปล่อยบัดไดสิปล่อยเพิ่นว่าบ่
เพิ่นถ่ายจนบ่ครับ
คนถ่ายอยู่เนาะคนย่านคนบ่ทัน
อ๋อเพิ่นหาอยู่
โอ้นั่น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 
อันนะครับ อ๋อ
สิไปเก่าแล้วเด้นี่
เอาสั่นก็ไปคือเขียนสองแปดศูนย์นั่นท่านเลย
สองแปดศูนย์เนาะบัดนี้
เสียสองแปดศูนย์มาแล้ว
เอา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 
เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมบ่มักบ่มัก
อ๋อ
บ่มักตัวนี้บ่มัก
เอาเอา
บ่มัก
มือพาไปต้น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
น้ำไหม
มือพาไป
เอามือผ้าไปแม่นบ่ปู
เลขลุยบนน่ะนะสองแปดศูนย์น่ะ
ยังว่าว่าอยู่นี่
มันแม่นสิออกซ้ำบ่
อ๋อเกิดนันสันมาถึงเอา
เอาเสร็จละโอ้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่เขียนนั่นก็
โอ้สมุดก็จะ
เออ
ที่เขียนสองเจ็ดห้า
แน่นอน
บัวสิเขียนไปไอ้สองแปด ไอ้เอียงก่อเฮ้อบานที่นี่แปดแปดสองเก้ามันเหมือนไปยังสี่ก่อน
เอา
มือพาไปก่อน
มือผ้าไป เอาเจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดหกเจ็ดหก
เก้ากับเจ็ดหก
เอาเป็นขีดซะเอา
อ่า
เป็นขีดนะ
สามตัวนะครับ
ตัวเลยครับสามตัว
สามตัวบ่
อืมเอาตัวใดเน้นที่สุด
เน้นที่สุด
ขีดเอา
มักที่สุดมักที่สุด
อ่านะครับกกเหล็ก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 นะครับ
กำลังพิจารณา
ตอนนี้กำลังหมุนลูกปิงปองอยู่
กำลังหมุนอยู่
กำลังหมุนอยู่กกเหล็กกกเหล็กกกเหล็ก
ในสมองกำลังหมุน
อืมตกปุกมา
โอ้แต่มั่นใจดี
ตัวไหนครับ
บ่นี่เนาะ
ตัวไหนมันใจสุดตัวแล้วป่ะทีนี้
เอาละเอาเอาตัวนี้ละไป
พี่ก็ทิ้งน้องนี่
อ่า
เอาครบ
โอเค
ได้ทุกตัว
ได้มาแล้วครับ
พี่น้อง
แปดสองเก้านะครับวงกลมสามตัว
มีนาคมสองพันห้าร้อย
แปดสองเก้าอยู่ในอยู่ในสี่เหลี่ยมคือกันเนาะ
จ้ะ
อ่า
เจ๊แต้ว
ขอตากรรมการ
จะได้เขียนเขียนอยู่บ่วันทีบ่
เอาหน่อยๆก็ได้
เขียนหน่อยก็ได้เนาะ
ข้างล่าง
อืม
เขียนหนึ่ง
แง่เห็นมันเห็นเด้อ
มีคอหกหก
อ่ายกขึ้นให้เบิ้ง
ยกขึ้นแล้วทีนี้
เบิ้งแน่บัดนี้
เลิกแล้วก็อย่าลืมโอนเงินมาซอยเด้อ มันสิบ่แล้วเด้สารนี่คันเขางวดนี้งวดหลังอักเอาผู้เดียวเด้บ่โอนมาซอย
เอาสามตัวตรงๆเลยเนาะ
ครับพี่น้องครับอ่าอันนี้
เออ
แคปแคปพี่น้องแคปแคป
แคปหน้าจอแคปเอาเด้อ
แคปหน้าจอไว้เลย
ยอดสุดยอด
หน้าเจ
สามตัวนะครับแปดสองเก้ากับสองเจ็ดห้าวงกลมแปดสองเก้า
ครับ
ส่วนสองตัวนะครับ เพิ่นให้สองเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหกหนึ่งสองวงกลมให้สองเก้ากับเจ็ดหก
ตัวกัน
ตัวกันหนึ่งแปดกับศูนย์หนึ่งนะครับขีดให้นะครับเนาะ
มีนาคมนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคม
ตัวใดบ่ออกแน่เจ็ดแต้วงวดนี้
เอาบ่เนี่ยได้แตกบนแตกลางเด้บ่เนี่ยนะ
งวดนี้ฟันดีด้วยใช่ไหมงวดนี้
จ้า
โอ้
ได้แคปเลย
เราฟันดีด้วยงวดนี้เนาะ
เอามือนี่งวด
เลขใดบ่ออก
งวดนี้งวดนี้ที่ท่าที่ท่าไอ้สุรินทร์ทีวีแบบไหน
ท่าแบบไหนงวด
เอา
เลขท่านี่แหละ
เอางวดนี้ท่าตัวไหน
งวดนี้
ท่าตัวไหน
งวดนี้ต้องท่าว่าต้องให้ออกให้ถือเด้ต้องงวดนี้ต้องให้ออกให้ถือ
ค่ะแม่นบ่
ต้องท่าให้ออกให้ถือ
แล้วนี่ครับ
งวดนี้
คันออกหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์
ให้หอมไปก้อนได้บ่
บ่
ค่อยมาถอนขึ้นจะมาถอนให้หอมไปก้อนได้บ่
โอ้ย
โอ้ยบ่าวอีสานเจ้าก็ได้หอมขึ้นนะเจ้าอีแม่
ระวังเด้ออย่าเสียระวังเด้อบาทที่นี่
บริษัท
สิได้แล่นเด้อบาทที่นี่
งวดที่แล้วน้องแต้วว่า
บ่
บ่ออกกันออกสิบสี่
สิบห้าไหนเพื่อนจะโทรบอกน้องแต้วเด้อพี่น้อง
เหมา
แค่บ่ได้หอมดอก
คือแท้ๆบ่ได้หอมกันดอก
บอกออกแท้ๆบ่น้อง
ออกแท้
จ้านี่เอาออก
ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเนาะ
บ่ได้หอมดอก
น้องแต้วสิส่งค่ารถพร้อมใด
น้องแต้วว่าถ้าบ่ออกเลขแต้วนี่
มาหอม
มาหอมเลยนะ
หอมเลย
ผู้ใดที่เปิดดวงน่ะล่ะเปิดดวงเปิดโชคไปแล้วกับแต้วน่ะจังได้ก็ถือแท้แน่นอน
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์น้
เอาขี้หอมไปก่อน
โอ้ยเบาอีสานนี่เนาะมันขี้ดื้อตัวเหรอหืออุ้ย
ดื้อแท้
เนาะ
โอ้ย
พูดหน่อยๆมาดื้อเถอะเนาะ
โอ้
เนาะ
ใหญ่ข่อยบ่ดื้อเนาะผู้นี่น้อยดื้อก็บัวตัวเออเบาแล้วกับป้าเฮาสั่น
เบาแล้วก็ไป
ไปหอมไปหอมอย่าไปหอม
หอมไปก่อน
ำคุณผู้ชมนะครับ
โอ้ย
เราก็
มันก็มักเบาเล่นด้วยกันเด้
เราเราเราเมาเล่นเนาะสนุกสนาน
แปดสองเก้าสองเจ็ดห้า
นี่เลยนะครับ
สองเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหก
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
หนึ่งสองตัวกันหนึ่งแปดกับศูนย์หนึ่งนะครับ แต่ว่ากัน
ให้เป็นแค่แนวทาง
แต่ว่าหนึ่งแปดกับศูนย์หนึ่งก็ให้มีคนให้มาหลายกันเด้
คันคัน
ศูนย์หนึ่ง
บ่ถือเลขแต้วมาให้หอม
อืมเนาะเอา
เสียงดังขึ้น
ย่ำคักๆแล้วน้องแต้วเอาถ้าว่าถือเลขแต้วไม่หอมพี่น้องเอ้ย
ดูเอานะครับเนี่ย
จะถือจะได้ก็ออก
อะไรก็ถือ
จ้ะคันฝันดีปะเนี่ยเพราะว่าตามที่แต้วฝันมานี่ มีแต่แต้วตองหวดตลอด
ฝันอีกรอบไปบอกเนี่ย
สี่จะเถื่องวดนี้ฟันดี
โอ้วันนี้ก็ฝันดีคือเก่ามันมันมันคล้ายๆคือมันตรงหวดตรงหวดเลยเนี่ยแต่ก็ภาวนางวดนี้ขอให้แตกอีกคือเก่า
สาธุ
ทบทวนความฝันอีกรอบเลยบอกนิดเดียว
จะได้มาเฮ็ดหงให้แล้วนะครับเนาะเฮ็ดหงเฮ็ดตำหนักของแม่ล่างนะครับ แล้วก็น้องแต้ว
หลวงพ่อพูดนี่เราฝันว่าแต้วได้ไปกราบไหว้เพิ่นฝันว่าเพิ่นกำลังไปนั่งกรรมฐานอยู่แล้วแต้วข้านไปกราบเพิ่น
ครับครับ
จ้าแต้วได้ข้ามไปกราบเพิ่นเนาะแล้วเพิ่นก็เลยอั่นบอกว่าพอนั่นหายไปแล้วเก้าสองน่ะมันออกไปแล้วเหลือสองเก้าเด้อเพิ่นว่าจั่งซี่บ่ทันได้ออก
อืม
จ้าแต้วก็เลยมั่นใจ
ครับ
มันก็มีสำนันเลย
มั่นใจเลข
ครับ
เน้นๆเลยมั่นใจเลขอยากคำพูดหน่อย
สองเก้า
สองเก้างวดนี้
จ้า
สองเก้า
ท้าเลย
สองเก้า
จ้า
บอกบุญยังมียังบอกมั้จะจบแล้วตอนนี้
จ้าก็ให้มาร่วมทำบุญนี่ล่ะสร้างศาลพ่อปู่อุดมเนาะตอนนี้แต่กำลังสร้างค่าอยู่ก็อยากให้มาเป็นสะพานบุญน้ำกันคนละเล็กคนละน้อย เพื่อสิได้มาอ่าบ่ต้องว่าต้องถาถือเลขดอกไม่เฮ็ดได้เลยกับแต้วน่ะนะ
ครับ
ไม่เฮ็ดโลด
สะสมบุญไว้
สะสมบุญไว้สิได้มีอ่าโชคมีลาภน้ำกันเนาะคนละเล็กละน้อยไปจ้า
ได้น้อยสร้างน้อยได้มากสร้างมาก
จ้าแม่นค่ะ
บ่ได้ก็
บ่ได้ก็สร้างได้คือเก่า
สร้างที่เราอ๋อ
แม่นจ้ะ
ครับนะครับมาร่วมสร้างได้นะครับ ก็
จ้า
สร้างสิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถเอาไปได้เนาะสร้างเป็นมรดก
จ้าแม่นแม่นแม่น
ลูกหลานไป
แม่นแต่ส่วนมากก็ตอนนี้อ่า เอฟ ซี ก็กำลังมาอ่าอิหยังก็เขาเอิ้นมาเสริมดวงน้ำแต้วก็หลายเปิดดวงเสริมดวงก็หลายแต้วก็ภาวนาให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันจ้าสิได้มาสร้างบุญนำกันเนาะ
จ้ะ
จ้าตอนนี้กำลังขาดกระเบื้องอยู่ ขาดกระเบื้องขาดปูนอยู่เด้อค่ะผู้ใดสีมาซอยกันคนละกล้องสองกล้องก็ยังดีเนาะ
อ๋อ ปูนก็กระสอบละร้อยกว่าบาทเอากระสอบนึงก็ได้
จ้า จ้าจ้าตามกำลังศรัทธาเฮานี่ละ
กระเบื้องก็กล่องละน่าจะร้อยกว่าบาทเหมือนกัน
ร้อยร้อยสามสิบเก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทนี่แหละประมาณสี่สิบกล่อง
อ๋อ
อ่าจ้า
โอ้ถ้าคนคนดูแสนคนคนละกล่องก็ร้อยอุ้ยแสนกล่องเยอะนะ
จ้า
โอ้โหเยอะมากเลย
คนละกล่องคนละกล่องเนาะ
ไม่แสนคนละคน
เป็นแสนกล่องเลย เอ้ย
คนละ
เยอะแล้วเนี่ยเอาแค่คนละบาทก็พอแล้ว
คนละบาทก็พอแล้วเนาะ
จ้าบ่เป็นหยังตามกำลังศรัทธาแต่บ่ว่าเฮ้
เออ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ